คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขนาดนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นเก่า แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นหล่อแปด สำหรับใบนี้นะครับ ผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาท คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นนี้บ้าง ใครมีรุ่นนี้บ้างใครมีใบนี้บ้าง บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับว่าคุณผู้ชมนั้น มีทั้งหมดกี่ใบครับ คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมมีใบเดียวกับใบนี้ และตรงตามทั้งสองด้านตรงตามที่จุด ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาทครับ อ่ะผมรับซื้อด้วยกันทั้งหมดสองใบเลยนะ ใบข้างล่างก่อนใบข้างล่างรับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาท ใบข้างบนรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาท อ่ะคุณผู้ชมฮะ มาดูใบข้างล่างกันก่อนนะครับ ใบข้างล่างถ้าคุณผู้ชมจะขายใบละ สามแสนสองหมื่น บาทกับผมเนี่ย จะต้องมีรายละเอียดครบตามทุกจุดจะขาดจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละจุดเลยเนาะ จุดแรกก่อน ลายไทยสีแดงทางซ้ายลายไทยสีแดงทางขวา รูปวงกลมสังเกตนะเป็นสองขีด ข้างในวงกลมเป็นพระพุทธรูปมีร่มทางซ้ายร่มทางขวาครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวอาราบิก ข้างในเลขสองเนี่ยมีขีดสีขาวแน่นอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างในเลขศูนย์มีขีดสีขาวแน่นอนหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ มีรูปรอแปดเดินหน้ารอเก้าตามหลัง ฐานผู้ติดตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฐานคนหนึ่งถือร่มอยู่นะครับ ลายไทยสีฟ้า รูปดอกไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยครับ รูปในหลวงรอเก้า รูปพญาครุฑสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีส้มรูปสะพาน ในวงกลมมีตัวเลขยี่สิบบาทอาราบิกอยู่อ่ะผมให้ดูนะคุณผู้ชมผมให้ดูนะ นี่คือด้านแรกของแบงค์ยี่สิบใบนี้ครับ ด้านที่สองล่ะอ่ะมาดูด้านที่สองกันเลยเนาะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงรอเก้าอ่ะแล้วตรงนี้ล่ะมาดูกันครับ เลขสี่กับตัว H ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาท รับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่กับตัว H จะต้องมีทั้งหมดสองตัวนะ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทย ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกตัวหนังสือยี่สิบบาทตัวหนังสือรัฐบาลไทย พยัคฆ์คุเป็นสีฟ้าปีกซ้ายเป็นเขียวปีกขวาเป็นส้มตรงนี้ล่ะ เลขสี่กับคอควายครับ ใบนี้รับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่กับคอควายจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวครับ อ่ะมาดูกันนะ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะสำหรับใบนี้ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาท รับซื้อใบละ สามแสนสองหมื่น บาทจะต้องมีเลขสี่คอควายอยู่ตรงนี้และจะต้องมีเลขสี่กับตัว H อยู่ตรงนี้ฮะ ใครจะขายใบละ สามแสนสองหมื่น บาทให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าเลขสี่คอควายทับเลขสี่ H มีทั้งหมด กี่ใบครับ อ่ะใบละ สามแสนสองหมื่น บาทอธิบายหมดแล้วเนาะ มาดูใบนี้ใบนี้รับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาท สำหรับใบนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะสังเกตแค่จุดใหญ่ๆด้านแรกเป็นรอเก้า ด้านแรกเป็นรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองมีรอแปด สังเกตแค่นี้ครับผมรับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาท อ่ะใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะขอคนที่พร้อมที่จะขายกับผมนะ ใครพร้อมขายใบละ เก้าหมื่น บาทบ้างพิมพ์คำว่าพร้อมขายครับพร้อมขายค่ะผมทราบใต้คลิปหน่อยพร้อมขายครับมีทั้งหมดกี่ใบพร้อมขายค่ะมีทั้งหมดกี่ใบให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ เก้าหมื่น บาท มีกี่ใบผมรับซื้อทั้งหมดเลยนะจะมีหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบผมรับซื้อทั้งหมดนะคุณผู้ชมมาท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีสองใบเพื่อนบ้านมีอีกสามใบพี่รับซื้อทั้งหมดเลยไหมผมรับซื้อทั้งหมดเลยครับดังนั้นใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบแสดงความคิดเห็นให้ผมทราบใต้คลิปแสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยครับ ส่วนใครอยากให้ผมนั้นเดินทางไปรับซื้อถึงมือของคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมก็สามารถแสดงความคิดเห็นบอกให้ผมทราบใต้คลิปได้นะครับ ผมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะมาดูเหรียญกันต่อ เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อ่ะย้ำราคานะเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้าเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะมาดูทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้าย้ำราคารับซื้อนะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชภาษาไทยเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรกด้านที่สองล่ะ ข้างล่างก่อนเลขสองเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสองอาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสลาจุด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญสองบาทสีเหลืองรอเก้าเหรียญนี้เป็นเหรียญสองบาทนะสีเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชภาษาไทยเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรกด้านที่สองล่ะ มีเลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สังเกตง่ายๆนะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ อ่ะใครมีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบด้วยคลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยนะครับ ดังนั้นใครมีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ความคิดเห็นแรกที่ผมจะหยิบมาอ่านนะเป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี ผู้หญิง เอฟ ซี ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นไว้ว่าพี่คะหนูดู เอฟ ซี ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่า พี่คะหนูดูคลิปพี่ทุกวันเลยค่ะ หนูมีแบงค์หนึ่งร้อยหนึ่งใบค่ะ อ่ะอ่านรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่า พี่คะหนูดูคลิปพี่ทุกวันเลยค่ะ หนูมีแบงค์หนึ่งร้อยหนึ่งใบค่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านไทยนิยมตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้หญิงครับ คุณฟังผมนะ คุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะ วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านไทยนิยมตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะ มาดูความคิดเห็นของ เอฟ ซี ผู้ชายกันบ้างเนาะ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความคิดเห็นคำว่าพร้อมขายครับ ผมมีแบงค์ยี่สิบสองใบและเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ อ่านรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ผู้ชายแสดงความเห็นคำว่า พร้อมขายครับ ผมมีแบงค์ยี่สิบสองใบและเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญ เอฟ ซี ผู้ชายได้เขียนบ้านได้ทิ้งทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านโคกสง่าตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ อ่ะ เอฟ ซี ผู้ชายครับคุณฟังผมนะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านโคกสง่าตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ เอฟ ซี ผู้หญิงและ เอฟ ซี ผู้ชาย คุณสองคนอย่าลืมนะ ตอนนี้ผมอ่านความคิดเห็นใต้คลิปของคุณสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะ วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไปสองหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านไทยนิยมของ เอฟ ซี ผู้หญิง หมู่บ้านที่สองคือหมู่บ้านโคกสง่าของ เอฟ ซี ผู้ชาย สองหมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูดังนั้นคุณสองคนอย่าลืมที่ผมนัดไว้นะครับ